เกมทหารนะวันนี้เรามาเล่นเกมทหารอีกเช่นเคย เอ๊ะยังไม่เคยเล่นนี่หว่า อันนี้ผมแอบเล่นมาประมาณนิดหน่อยแหละ มึงตาย แถวนี้แม่งตายซะ มันดูกล้องยากจัง ดูกล้องโคตรยากเลย ปักเป็นเกมแนวที่หาได้ในคอม ก็ได้ เป็นเกมแนวสงคราม โอ้ยโดนเต็มๆเลย RPG มึงระเบิดไป มึงระเบิดให้แตกซะ โอ้ หาโน่น โอ้ มันต้องใช้ RPG เลย ไอเกมเนี่ย ผมจะระเบิดตรง โอ้ระเบิดหนึ่งฐาน ช่วยเร็วช่วยเร็ว สามสองฐานแล้ว ลงแล้วลงแล้ว เดินได้แล้วเดินได้แล้ว ไป อันนี้คือผมไปแอบเล่นมานิดนึงนะท่านผู้ชมขอโทษด้วย ว่าผมอะถ่ายคลิปไงแต่มันไม่เห็นถ่ายเลยมันเห็นแบบเหมือนถ่ายแต่จริงๆมันไม่ได้ถ่ายนะ งั้นอะเรามา เล่นกันงั้นเรามาเล่นแบบยังไม่มีเรื่องราวแล้วกันเมื่อกี้มันมีเรื่องราว ระเบิด ชนะ มันไม่ระเบิดแล้วว่า ยิงเข้าไป อ๋อลืมไปเลย โอ้ โอ้ยโดนยิง sniper โอ้แตกแล้ว ถ้าผมปิดเน็ตมันจะเป็นยังไงวะ ปิด Wi-Fi มา วัดไอ้ควายเอ้ย หลุดไอ้ขอโทษด้วย อ่ะผมสงครามมาแล้วมาดูกัน สงครามมาแล้ว เขาเกมใหม่เลย <coughs> บ้าโฆษณาปวดผมอะ ไปน้ำน้ำหนอเอาไปน้ำไปน้ำน้ำหนอไปไปน้ำน้ำหนอ โอเคภารกิจต่อไป ได้ปืนโอเค เดี๋ยวเราไปภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ วันนี้เรามาทำภารกิจอยู่ประมาณ4อย่างเหลืออีก2อย่างภารกิจของพวกเรา ซื้อปืนแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ดิ อัปเกรด อันนี้คืออัปเกรด ไปภารกิจต่อไป เราต้องทำภารกิจให้เสร็จนะ ไป let's go what โฮฟนามึงมาปวดกูต้องหาพ่อเหรอไฟ เฮ้ย โฮฟนาแม่งปวด เฮ้ยเล่น รอภารกิจต่อไป ภารกิจแรกคือว่าเสร็จอย่างง่ายได้ภารกิจต่อไปก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไร ช่วยนะ ช่วยนะ ตอนนี้ในช่วงสงคราม ไป มึงไม่แม่นเลย โดนแล้วโดนแล้ว หลบก่อนหลบก่อน ขอหลบก่อนนะไม่จมหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อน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  ยิงคุได้ไหม ขอ เอานี่ก่อนโอเคลุยเลย เอา stand boy yellow ใจแกเล็กนิดเดียว นี่ไงค่ะแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วไงต่อวะ เฮ้ยมีปุ่ม สงครามอีกแล้วเหรอท่านผู้ชมอันนี้คือสงครามไปเรื่อยๆใช่ไหม อ๋อ สงครามไปแล้วและมีพวกศัตรูเข้ามาอีก แล้วเราก็ไปบุกฐานใช่ไหม สวัสดีโซเยอร์ ฉันจำได้ว่านายเคยไปแย่ตูดบอสนะ มาเลยเพื่อน เกมนี้โอ้โห อุ้ยระเบิด อุ้ยระเบิดแรงแรง โคตรแรงเลย แถวนี้แม่งเถื่อน ตายแล้วตายแล้ว อ๋อ จึ๊บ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 ก่อน ยังไม่วางระเบิดนะท่านผู้ชม ยังไงต่อวะเพื่อน อ๋อให้ไปตรงนู้นไปตรงนู้นมันจะมีนี่อยู่นี่ เลข ไป ไป ไปเลย ตรงไหนวะ
มีไอติมมานะหลานกินได้แล้วหลัง
โอเคไปที่เรียบร้อย
แต่ไม่ดีนะเขาชอบเยลลี่
แล้วไงต่อวะ
กล้าลงมาเลือก
มาถึงตรงนี้แล้วไงต่อ
ชอบเยลลี่
อ๋อ
จ้ะ หมด
มาอีกแล้ว
ไอ้นี่อะไร
จะฆ่าตัวตาย
ลูกอม
ผมจะฆ่าตัวตายแล้วไอเกมนี้ โฆษณาเยอะ
2 เม็ดบาท2 เม็ดบาท
ไอเกมนี้ไม่โฆษณาโคตรเยอะ
จ้ะ ก็เอานี่ไปก่อนนะ
อยากเล่น
รถก็แบรนด์เดียว
ไปภารกิจสุดท้าย
เยลลี่อะไรเท่าไหร่
เอ้ยภารกิจต่อไป
5 บาท จ้ะแต่มันน้อย
ภารกิจต่อไป ต่อไปได้ AK สคริปต์ไป
หมดก็หมดไปซื้อของดิ
ครับ ไหนขวดซื้อได้
เออ
กูว่า กูงงหมดแล้วนะ กูงงหมดแล้วนะท่านผู้ชมผมงงหมดแหละ
ก็เปรี้ยว เอารวมไป
แล้วไงวะ อ๋อให้กดตรงข้างบน no <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น เอาของอะไรไปเดี๋ยววะ เอา AK แล้วกันเอาลูกซองไปเลย โอเคเอาลูกซองอัปเกรดไปด้วยนะ กูตาย โอ้ย เอาปุ่มออกโอ้ย เงียบตั้งนาน ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ยินผมต้องที่ผมพูดต้องขอโทษด้วย ผมก็ไม่ได้ยินเกมที่มันทำอยู่แหละ อย่างนั้นแหละ มีแมปหมู่ซอมบี้ด้วยเหรอไหนลองดิ ผมจะลองเล่นโหมดซอมบี้ลองโหลดดูก่อนโหลดโหมดซอมบี้ มันเกี่ยวกับแบบผีเหรอโอเคไปเล่น What ทำไมโฆษณาแม่งมากวนผมอีกแล้วเนี่ยมาตวน กวนทำเพื่อ มึงมาทำเพื่อ มาป่วนเนาะท่านผู้ชม มันชอบป่วนอ่ะ อะไร ไปโหมดซอมบี้ ผมก็ไม่รู้ ภารกิจต่อไป เล่นโหมดซอมบี้แล้วกัน ภารกิจต่อไปหาโหมดซอมบี้หาเจอแล้วไป ถ้างั้นเอาภารกิจสุดท้ายแล้วกันภารกิจต่อไปค่อยทำคลิปน่ะ ไม่นะมีคนตาย What มึงมาจากไหน มึงตาย ตุ้มระเบิด ระเบิด โอ้มึงตาย โอ้ซอมบี้ซอมบี้ ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อน ดูหน้าซอมบี้ก่อน เหมือนซอมบี้ที่มาจากอนิเมะ กูเห็นแล้ว มึงตาย ซอมบี้ ตายภารกิจ ไปเอ้ย หนีเร็ว เติมกระสุนไง เติมกระสุน ช่วยด้วย กำแพง เริ่ม12ช่วยทหารตอนนี้ด้วย เอาภารกิจต่อไปเราต้องชนะ เอาไงดีวะ เอาไงดี ตายเลยกูตาย กูตาย no ยิงไม่ออกอ่ะ ตาย กูตายเลย ตายเลย โอ้ภารกิจซอมบี้ไม่ผ่านไปจบคลิป มึงว่าโอ้มันอยู่เดี๋ยว ไปแอบเล่นมา